ผู้สูงอายุใหม่ล่าสุด สิบสี่ สิทธิสวัสดิการช่วยคน หกสิบ ปีขึ้นไป รับสิทธิ์ตลอดไป มีได้เป็นเงินสดด้วย สำหรับผู้สูงอายุครับ ที่ เป็นผู้สูงอายุในตอนนี้นะครับ หรือว่ากำลังจะเป็นผู้สูงอายุ หรือว่าคุณอาจจะมีผู้สูงอายุอยู่ในบ้านของคุณ ในชุมชน ในหมู่บ้านและใกล้เคียงอยู่ในชุมชนของคุณนะครับ ก็มาดู สิบสี่ สวัสดิการในวันนี้นะครับ ซึ่ง สิบสี่ สิทธิสวัสดิการนี้เป็น สิบสี่ สิทธิสวัสดิการที่เป็นข่าวจริงเรื่องจริงแน่นอนทุกสวัสดิการนะ เพราะว่ามาจากทางภาครัฐนะครับ แล้วเนี่ยคุณจะได้เงินจริงๆในทุกโครงการนี้นะครับ แต่ละโครงการที่กำลังจะบอกต่อจากนี้ ก็คือใคร หกสิบ ปีแล้วนะครับ พิมพ์บอกกันมาหน่อยนะครับ ใคร หกสิบ ปีกันแล้วบ้างนะ โอเค แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าคุณจะลงทะเบียนโครงการไหน แล้วโครงการไหนคุณยังไม่ลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนให้ครบนะครับ สามารถได้ ในทุกโครงการตรงนี้เลยครับ อ่าโอเค มาเริ่มกันที่ ทั้งหมด สิบสี่ สิทธิ์นะครับ โครงการในส่วนตรงนี้นะครับ สวัสดิการเนี่ย ว่าคนที่อายุ หกสิบ ปี และมีสัญชาติไทยจะได้ประโยชน์ สิทธิประโยชน์เนี่ยอะไรบ้างนะครับ โอเค มาดูกันในข้อที่หนึ่งครับ ข้อที่หนึ่งครับก็คือเข้าชมฟรีในสถานที่ของรัฐ เช่น พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ อุทยานแห่งชาติ สวนพฤกษศาสตร์ สวนสัตว์ โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นต้นนะครับ ก็คือคุณเนี่ยสามารถเข้าชมฟรีในสถานที่ของภาครัฐได้ ไม่ว่าจะเป็นสถานที่ต่างๆนะที่เป็นพิพิธภัณฑ์ต่างๆนะสวนพฤกษศาสตร์อุทยานแห่งชาติ ตรงนี้เนี่ยเป็นการประหยัด ค่าใช้จ่ายได้ดีมากๆนะครับ การที่คุณได้ประโยชน์ตรงนี้เนี่ย ก็คือประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะมาก โอเคนะครับ อ่า อันนี้คือในส่วนตรงนี้ครับ ข้อที่หนึ่งเข้าชมฟรีในสถานของรัฐ ข้อที่สองครับ ส่วนลดค่าโดยสารเมื่อแสดงบัตรประชาชนผู้สูงอายุทุกครั้งที่ใช้บริการ จะได้รับสิทธิ์ลดหย่อนค่าโดยสารสาธารณะ ดังนี้ครับ ส่วนแรกเนี่ยจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโดยสารปกติ ได้แก่รถโดยสารประจำทาง ขสมก รถทัวร์ บขส หมวดสอง และหมวดและรถไฟฟ้าใต้ดิน เอ็ม อาร์ ที รวมทั้งเรือโดยสารในแม่น้ำเจ้าพระยาคลองแสนแสบ คลองภาษีเจริญ เรือข้ามฟากแม่น้ำเจ้าพระยาในเขตกรุงเทพและปริมณฑล รถไฟฟ้า บี ที เอส เมื่อซื้อบัตรและบิตสำหรับผู้สูงอายุจะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโดยสารปกติ รถไฟฟ้า Airport Rail Link เมื่อซื้อบัตร Senior Citizen Smart Pass จะได้ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของค่าโดยสารปกติ อันนี้เนี่ยต้องติดต่อของที่นั้นๆนะครับบางทีโปรอาจจะมีการปรับเปลี่ยนและบางทีอาจจะได้มากกว่านี้ด้วยรถไฟเนี่ยจะได้รับส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาค่าโดยสารเฉพาะระหว่างวันที่หนึ่งมิถุนายนถึงสามสิบกันยายนของทุกปีเท่านั้น สายการบินบางกอก แอร์เวย์ผู้ผู้สูงอายุจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากราคาบัตรโดยสารราคาปกติสำหรับทุกเส้นทางบินภายในและระหว่างประเทศนะครับ อ่าอันนี้คือสิทธิประโยชน์ ข้อที่สามครับคือการขอลดหย่อนภาษี บุตรที่เลี้ยงดูบิดามารดาผู้สูงอายุขอลดหย่อนภาษีได้ สามหมื่น บาทต่อคนต่อปีตามเงื่อนไขที่กำหนด ในประมวลรัฐสถากรนะครับ อ่า ต่อไปครับคือข้อที่สี่ ข้อที่สี่ครับคือปรับสภาพที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุที่ยากจน ปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้มีสภาพเหมาะสมและปลอดภัยแก่ผู้สูงอายุ แบบเหมาจ่าย สองหมื่นสองพันห้าร้อย ถึง สี่หมื่น บาทโดยศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุเป็นผู้พิจารณาคัดกรองและดำเนินการนะครับ ตรงนี้เนี่ยในข้อสี่นี้จะมีการปรับสภาพที่อยู่อาศัยผู้สูงอายุครับที่ยากจนปรับปรุงซ่อมแซมบ้านให้มีความเหมาะสมก็ อันนี้เนี่ยก็ต้องสอบถามเป็นเคส by เคสไปนะครับสอบถามเจ้าหน้าที่ นะ ข้อที่สี่ เคส by เคสก็คือเป็นกรณีเป็นคนๆไปนะ ข้อที่ห้าครับกู้ยืมเงินทุนเพื่อประกอบอาชีพปลอดดอกเบี้ย วงเงินเนี่ยคือ สามหมื่น บาทต่อคน หรือ หนึ่งแสน บาทต่อกลุ่มไม่น้อยกว่าห้าคนนะครับต้องมีผู้ค้ำประกันผ่อนชำระรายเดือนภายในสามปีเมื่อยื่นขอกู้ยืมเงินทุนประกอบอาชีพกับกองทุนผู้สูงอายุกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับ ข้อห้า ข้อที่หกครับสิทธิทางอาชีพเข้ารับการอบรมฝึกวิชาวิชาชีพบริการข้อมูลสมัครงานและจัดหางานที่เหมาะสมแก่ผู้สูงอายุโดยเฉพาะจากสำนักจัดหางานกระทรวงแรงงานในทุกจังหวัดครับ อันนี้คือสิทธิทางอาชีพนะ ก็คือเป็นสิทธิทางอาชีพเข้ารับการอบรมฝึกวิชาชีพนะครับ โอเค ข้อที่เจ็ดครับสิ่งอำนวยความสะดวกปลอดภัยในพื้นที่บริการสาธารณะเช่นทางลาดลิฟต์บริการรถเข็นที่จอดรถห้องน้ำผู้สูงวัยเป็นต้นนะครับบางที่ก็มีบางที่ก็ไม่มีแต่ก็ถ้าที่สาธารณะมีแน่นอนของทางภาครัฐนะครับ แปด สิทธิทางการศึกษาครับผู้สูงอายุสามารถใช้เวลาในการศึกษาหาความรู้ที่เหมาะสมโดยสำนักงานส่งเสริมการศึกษานอกระบบการศึกษาตามอัธยาศัยนะครับกศนเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการ พัฒนาหลักสูตรเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตให้ผู้สูงอายุโดยเฉพาะครับนี่ข้อที่แปดครับสิทธิทางการศึกษา ต่อไปครับข้อที่เก้าครับสิทธิทางการแพทย์และสาธารณสุขเพื่ออำนวยความสะดวกและรวดเร็วแก่ผู้สูงอายุเช่นช่องทางด่วนไม่ต้องรอคิวนาน บริการรถเข็นจัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยดูแลเฉพาะ และบริการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุการบำบัดฟื้นฟูและการดูแลระยะยาวสำหรับผู้มีภาวะพึ่งพิง นะครับ นะอันนี้ก็คือข้อเก้าสิทธิทางการแพทย์และสาธารณสุขครับ เป็นสิทธิประโยชน์ที่จะมาตรงนี้นะ ก็จะเอาในความสะดวกครับและความรวดเร็วแก่ผู้สูงอายุ ช่องทางด่วนต่างๆนะไม่ต้องรอคิวนานบริการรถเข็นด้วยแล้วก็จัดเตรียมเจ้าหน้าที่คอยดูแลเฉพาะนะครับ โอเค ข้อเก้า ข้อที่สิบครับสิทธิการช่วยเหลือทางกฎหมายโดยกรมควบคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกระทรวงยุติธรรมมีบริการให้คำปรึกษาแนะนำช่วยเหลือทางคดีเกี่ยวกับผู้สูงอายุ ด้วยการสนับสนุนค่าใช้จ่ายในการจ้างทนายค่าธรรมเนียมขึ้นศาลค่าวางเงินประกันปล่อยตัวชั่วคราวเป็นต้นครับ ข้อสิบ ข้อสิบเอ็ดครับการมีส่วนร่วมในกิจกรรมสังคมเพื่อการพัฒนาตนเองและในด้านต่างๆภายในชุมชนเช่นกิจกรรมชมรมผู้สูงอายุ สวนสุขภาพสนามกีฬา ศูนย์กีฬาในร่ม ก็คืออาจจะลดค่าสมาชิกครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้รับการสนับสนุนผ่านเครือข่ายหรือชุมชนชมรมผู้สูงอายุ การถ่ายทอด ภูมิปัญญานะครับการท่องเที่ยว กีฬากิจกรรมนันทนาการ อันนี้ก็คือข้อที่สิบเอ็ด ต่อไปครับข้อที่สิบสองครับ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเมื่อลงทะเบียนแล้วจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นรายเดือน ได้รับเบี้ยผู้สูงอายุสูงสุด หนึ่งพัน บาทโดยแบ่งขั้นบันไดตามช่วงวัยดังนี้ครับ อายุ หกสิบถึงหกสิบเก้า ปี ได้หกร้อยบาทต่อเดือน เจ็ดสิบถึงเก้า ปี เจ็ดร้อยแปดสิบเก้า ปี แปดร้อยเก้าสิบ ปีขึ้นไปได้ หนึ่งพัน บาท อ่านี่คือเบี้ยผู้สูงอายุใครที่ยังไม่ลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุครับสามารถพิมพ์มาบอกกันได้ครับว่าต้องการวิธีการลงทะเบียนรับเบี้ยผู้สูงอายุ ผมจะส่งวิธีการลงทะเบียนไปให้มันจะมีที่ที่คุณต้องไปลงทะเบียนครับเอกสารที่คุณต้องเตรียมต่างๆเนี่ยคุณไปลงทะเบียนตามที่เหล่านั้นได้เลย นะนี่คือข้อที่สิบสองครับเบี้ยผู้สูงอายุเมื่อลงทะเบียนแล้วจะรับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นตรงนี้นะครับก็จัดการให้เรียบร้อย สำหรับเบี้ยผู้สูงอายุครับเมื่อลงทะเบียนแล้วจะได้รับเบี้ยผู้สูงอายุเป็นรายเดือนนะโอเค ก็ตามนั้น นี่คือข้อที่สิบสองครับเบี้ยผู้สูงอายุ ต่อไปครับก็คือข้อที่สิบสามครับการสงเคราะห์ช่วยเหลือกรณีต่างๆสำหรับผู้สูงอายุ ที่ยากจนครับทุกข์ยากเดือดร้อนด้านอาหารและเครื่องนุ่งห่ม จะรับการช่วยเหลือเป็นวงเงินครั้งละ สามพัน บาทไม่เกินสามครั้งต่อคนต่อปีนะครับกรณีอยู่ในภาวะยากลำบากเนี่ยขาดผู้อุปการะผู้สูงอายุที่ยากจนและขาดผู้ดูแลสามารถแจ้งความประสงค์ครับขอเข้าบริการศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการ สังคมผู้สูงอายุ จะ จัดหาที่พัก อาศัยอาหารเครื่องนุ่งห่มกรณีผู้สูงอายุยากจนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเสียชีวิต ผู้จัดการศพยื่นความประสงค์ ขอรับเงินสงเคราะห์ค่าจัดการศพตามประเพณีได้ที่สำนักงานเขตหรือสำนักงานอบต.หรือสำนักงานเทศบาลรายละ สามพัน บาทภายในหกเดือนนับจากวันที่ออกใบมรณบัตรอ่านี่ก็คือจะได้ เป็นเงินตรงนี้นะครับ ก็มีได้ สามพัน สามครั้งต่อปีด้วยนะครับในกลุ่มที่ยากจนนะครับสามารถขอคุยโดยเฉพาะได้แล้วก็ สามพัน บาท สำหรับการจัดทำศพ และข้อสุดท้ายครับข้อที่ สิบสี่นะครับก็คือกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ มีการจัดทำโครงการครอบครัวอุปถัมภ์ครับด้วยการขอให้ ครอบครัวเพื่อนบ้านช่วยดูแลความเป็นอยู่นะครับเช่นอาหารของใช้จำเป็นในชีวิตประจำวันโดยกระทรวงพมเนี่ยผ่านกรมกิจการผู้สูงอายุนะครับตรงนี้เนี่ยหลายๆคนก็สอบถามกันมานะครับแต่มีให้นะครอบครัวอุปถัมภ์เดือนละ สองพัน บาทแต่ต้องบอกกับทุกท่านว่าไม่ได้ให้ ทุกครอบครัวนะครับจะให้เป็นบางครอบครัวเท่านั้น นะ ตรงนี้สำคัญมากนะครับจะให้เป็นบางครอบครัวเท่านั้น นะครับโดยครอบครัวอุปถัมภ์ในผู้สูงอายุเนี่ยจะเป็นรายละเอียดดังนี้ครับรัฐบาลจัดสรรงบประมาณนะครับ ก็คือ ให้สำหรับ เขาก็จะมีรายละเอียดแบบนี้ นะก็ไปลงทะเบียนตามที่ไหนอะไรยังไงนะครับตรงนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่านี้คือข้อมูลที่เป็นข้อมูลในปีก่อนนะครับ นะก็ บอกเลยว่าในแต่ละปีทุกปีจะไม่ได้มีหมดนะครับอันนี้เนี่ยข้อมูลตรงนี้ มีการจัดทำนะครับในปีหกเจ็ด ซึ่งบางปีอาจจะปีหกแปดบางทีก็ไม่มีบางทีปีหกเก้าบางทีปีเจ็ดศูนย์ เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก เจ็ดเจ็ด เจ็ดแปด เจ็ดเก้า แปดสิบ แปดเอ็ด แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า แปดหก แปดแปด แปดเก้า เก้าสิบนะพูดเผื่อไว้นะครับเก้าเอ็ด เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าเก้า อะไรอย่างเงี้ย คือมันไม่ได้ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องมีทุกปีขึ้นอยู่กับเขาจะเปิดรับ เป็นปีไหนนะครับอย่างปีหกเจ็ดเนี่ยมีการเปิดรับช่วยเหลือ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ด ราย ปีหกแปดเนี่ยก็ต้องดูครับว่าจะมีกี่รายปีหกเก้าเขาต้องดูเจ็ดศูนย์ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสามต้องดูครับแต่ละปีจะไม่เหมือนกันนะครับอ่าในสำหรับครอบครัวอุปถัมภ์โครงการนี้น่าหลายๆคนสอบถามกันมา ก็จะเป็นไปตามนี้ครับทั้งหมดนี่คือโครงการจากกรมกิจการผู้สูงอายุกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ครับแล้วผมเอามาอัปเดตอธิบายขยี้ให้คุณเห็นความชัดเจนเพิ่มเติมด้วยนะครับโดยใส่รายละเอียดโครงการบางโครงการเพิ่มเติมเข้าไปนะครับโอเค ถ้าคุณต้องการจะลงทะเบียนในโครงการไหนนะพิมพ์มาในโครงการนั้นเฉพาะเลยนะครับผมจะได้ส่งวิธีการไปให้ แล้วส่วนเงินในโครงการไหนมีการอัปเดตอะไรเนี่ยผมจะมาอัปเดตให้ทุกท่านอย่างแน่นอนครับนี่ก็คือข้อมูลสำคัญล่าสุดที่ฝากทุกท่าน